ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬาและข่าวต่างประเทศกันนะคะ สวัสดีคุณเอกราชและน้องเซนค่ะ
สวัสดีครับค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะไปกันที่ข่าวกีฬากับคุณเอกราชเลยค่ะ
วันนี้วันสำคัญของทีมชาติไทยอีกวันนะครับท่านผู้ชมครับเราจะลงเตะซูซูกิครับรอบแรกนัดที่สองพบกับสิงคโปร์ครับโค้ชซิโก้นั้นยอมรับว่านัดนี้ยากที่สุดนะครับทีมไทยแชมป์เก่านัดแรกเอาชนะอินโดนีเซียมา สี่สอง ส่วนสิงคโปร์เสมอฟิลิปปินส์เจ้าภาพร่วม ศูนย์ศูนย์ วันนี้เราจะเจอกับสิงคโปร์ตอนบ่ายสามโมงครึ่งตามเวลาเมืองไทยนะครับโค้ชซิโก้บอกว่านัดนี้ทีมไทยเจองานยากที่สุดเพราะว่าสิงคโปร์แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้มีสิทธิ์ตกรอบสูงจึงน่าจะทุ่มเทสู้กับเราเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเตะสิงคโปร์ฟิตมากนัดแรกเหลือสิบคนยังยันเสมอฟิลิปปินส์ได้ลูกกลางอากาศก็น่ากลัวนะครับทีมไทยต้องตามประกบกองหน้าไครูอัมรีเพราะว่าตัวนี้ปั่นป่วนเกมรับไทยทุกครั้งที่เจอกันมาเราต้องเล่นให้เหมือนนัดพบกับออสเตรเลียซึ่งซิโก้เชื่อว่าทุกคนจะทุ่มเทเต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวีซุนรามอที่โค้ชสิงคโปร์บอกว่าจุดเด่นของทีมไทยอยู่ที่เกมรุกโดยเฉพาะธีรศิลป์แดงดาที่ทำแฮตทริกในนัดแรกสิงคโปร์ก็ต้องเล่นอย่างมีสมาธิถ้าพลาดอาจจะโดนลงโทษเหมือนอินโดนีเซียได้ ความพร้อมของทีมไทยล่าสุดนะครับทริสตองโดที่เจ็บจากนัดแรกเมื่อวานลงซ้อมได้ครับเราซ้อมป้องกันลูกโด่งและเน้นเรื่องลูกเซตพีซลูกนิ่งเป็นพิเศษ